ขอไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งแล้วกันนะฮะ อันนี้ก็น่าตกใจเหมือนกัน เห็นบอกว่าน้องเป็นทอมบอยใช่ไหม
ค่ะ
โดนถีบรถแล้วหัวน้องไปฟาดกับฟุตบาทจนกระทั่งคอหักนะฮะ เราไล่เรียงภาพวงจรปิดก่อนก็แล้วกัน เพราะจุดเกิดเหตุเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ตรงบริเวณก่อนจะถึงวัดพระประโทนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
โดยเขาไปพบรถมอเตอร์ไซค์ล้ม แล้วน้องคนนี้ชื่อว่าน้องนัทนิชา ภาพนี้เป็นยังไง
เป็นทางด้านทาง
นัทนิชา
ภาพของนัทนิชาก็คือน้องที่เสียชีวิตเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์แล้วทางด้านของกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยซ้อน3กันมาเหมือนไล่น้องมาค่ะตอนแรกเนี่ยเหมือนใช้มีดเนี่ยฟันไปที่ตัวน้องก่อน
นี่
เพื่อจะชิงหัวเข็มขัดนะคะเพราะว่าน้องนี่ได้เรียนสถาบันแห่งนี้เนี่ยค่ะมีการประกบข้างไป
โอ้
ไล่ไปกันบนถนนนะคะ
เห็นนาทีสำคัญตอนถีบเลยไหม
เห็นด้วยค่ะ
ให้ดูนาทีสำคัญเลยฮะ
เพราะหลังจากนั้นเนี่ยพอฟันไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าคนที่อยู่ในรถเนี่ย ก็มีการถีบรถของน้องจนกระทั่งเนี่ยน้องลื่นไถลไปอะค่ะ
อุ
เนี่ยอีกมุมหนึ่ง้
ย
เนี่ยไล่กันมาอย่างนี้นะคะ
หลุดขอบเฟรมไปใช่ไหม
ใช่แล้วก็ร่างของน้องเนี่ยไปกระแทกกับทางด้านของฟุตบาทแล้วก็เหมือนกระเด็นอยู่บนถนนค่ะ
โอ้ยตายแล้ว
ลื่นไปแบบนี้กระแทกกับฟุตบาทที่ศีรษะจนกระทั่งเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
โอ้ย คอหักตาย
ใช่ค่ะ
โอ้ยตายไหลมาอย่างนี้เลย คุณผู้ชมฮะแล้วเหตุการณ์ครั้งนี้วงจรปิดมันจับภาพได้แต่อาจจะไม่เห็นแบบเอาเท้ายันแต่เห็นประกบจริงเห็นไหมฮะแล้วรถเริ่มสไลด์แล้วเดี๋ยวดูภาพเต็มเมื่อกี้ฮะที่กล้องรับตรงบริเวณถนนที่เห็นร่างกระเด็นมาเนี่ยนะฮะ ไหลมาอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะไหลมาอย่างนี้เลยค่ะ
ล่าสุดวันนี้เห็นบอกคนก่อเหตุ3คนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทางทีมข่าวของเราเนี่ยไปเจอคุณแม่กับญาติๆไปเชิญวิญญาณน้องพลอยคนเสียชีวิตนะครับคุณผู้ชมฮะดูบรรยากาศเชิญวิญญาณสักนิดหนึ่งโดยเบื้องต้นเนี่ยเขาไปรับศพน้องพลอยมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมีการไปเชิญวิญญาณตรงจุดเกิดเหตุโดยวันนี้เองทางทีมข่าวของเราเนี่ยได้มีการสอบถามเนี่ยฮะอันนี้คือจุดถ้าเทียบกับในวงจรปิดเพราะว่าเขาจะรับศพน้องพลอยเนี่ยมาประกอบพิธีทางวัดห้วยจระเข้ศาลาหนึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น เห็นบอกว่าตำรวจทราบว่าคนก่อเหตุเป็นใครแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ค่ะทราบแล้วค่ะว่าคนก่อเหตุ3คนที่ซ้อนท้าย
นี่
มอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยนะคะก็คือเด็กชายกสิพัฒน์เด็กชายปิยวัฒน์แล้วก็เด็กชายปณธรทั้งหมดอายุ14ปีเท่านั้นเองเนี่ยนะคะแล้วก็เห็นบอกว่ามีคนหนึ่งเนี่ยที่ซ้อนท้ายเป็นคนที่ถีบรถน้องจนกระทั่งล้มลงด้วย
โอ้โห ล่าสุดตำรวจไปล็อกตัวนะฮะเยาวชนทั้ง3คนมาเรียบร้อยดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งเด็กชายอยู่เลยนะฮะเขาคงไม่นึกว่าการถีบรถครั้งนี้จะทำให้คนคนหนึ่งตายชุดสืบสภ.นครปฐมจับกุมทั้ง3คนอายุไม่ถึง15มาที่โรงพักแล้วก็สอบปากคำพร้อมสหวิชาชีพโดยทั้งหมดเจ้าเด็กน้อยมันสารภาพว่ามันจะเอาหัวเข็มขัดแต่ตำรวจต้องทำการสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เบื้องต้นเป็นไปตามวงจรปิดมีเสียงไหมไหนลองฟังเสียงไอ้เจ้าเด็กน้อยพวกนี้หน่อยสิ
น้องคะ รู้จักน้องพลอยหรือเปล่าคะ มาก่อนหรือเปล่าคะ ก่อเหตุทำไมอะคะ มีเรื่อง กันมาก่อนรู้จักกันไหมคะ
ฮะไม่มีใครตอบคำถามใช่ไหมล่าสุดเราไปคุยกับแม่ของน้องที่เสียชีวิตที่งานศพแม่ยืนยันเนี่ยนะครับตำรวจแจ้งมาแล้วว่าจับได้3คนแต่แม่ยังไม่มีโอกาสเจอไอ้เจ้าเยาวชนกลุ่มนี้เยาวชนที่ถีบรถลูกแม่อายุ14ปีแม่มองว่ามันเกินไปจริงๆ เพราะฉะนั้นอยากจะเอาเรื่องไอ้แก๊งเยาวชนแก๊งนี้ให้ถึงที่สุดฟังเสียงคุณแม่ของน้องที่เสียชีวิตคุณเมวิกาฮะ
อันนี้ที่คุณตำรวจบอกอ่ะเหมือนเบื้องต้นเนี่ยเหมือนว่าจะขอเข็มขัด แล้วน้องไม่ให้ แล้วก็ เหมือนไล่ตามอะค่ะไม่รู้จักค่ะเหมือนว่าไล่ตามเหมือนมาเจอกันกลางทางที่เท่าที่ดู วงจรปิดยังไม่ได้คุยเลยค่ะแต่ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะต้องไปทำเรื่องอีกทีหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้แม่ก็
นี่ฮะแก๊งเยาวชน